ที่มันเกิดขึ้นด้วยเงินมันน่ากลัวมากจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่เหลืออะไรเลยเลยก็ได้
ค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสงครามเงินค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 3 ทุ่ม 45 อมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ของเรานะคะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะและในช่วงหน้าค่ะเปิดใจที่แรกนะคะระบายความในใจเรื่องความรักกันแบบชัดๆกับอมรินทร์ทีวีกับ A-POP ของเรานะคะกับพี่แพรลี่ไพวันค่ะจะว่าอย่างไรบ้างหลายคนสงสัยถึงปมความรัก
นั่นน่ะสิ
ของคู่นะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
โปรช็อปแรง 7 วันเท่านั้น ดอกบัวตรงหัวข้าวหอมมะลิทอง 5 กิโลกรัม 162 บาท เป๊ปซี่ 2 ขวด 56 บาท ถึง 18 ตุลาคมนี้ พิเศษ 3 วันเท่านั้น รับเพิ่มคูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จสูงสุด 280 บาท ถึง 15 ตุลาคมนี้
เตรียมดาหน้าประกาศศึกให้สะเทือนทั้งจักรวาลสถานถึงโลกมนุษย์
เพื่อภารกิจนี้ข้าขอแลกด้วยชีวิต
เลือดในกายข้ามันเดือดสุดๆ
ริปสตูดิโออุบัติความมันแห่งสงครามมีจักรวาลเป็นเดิมพันใครแพ้ใครพลาดเตรียมถูกทำลายล้างในพริบตาพบกับมหากาพย์ภาพยนตร์แอนิเมชันแอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์ของเมืองไทย นักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์ประกาศศักดาทั้งจักรวาลวันนี้ในโรงภาพยนตร์
แค่เก่าคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง 5 ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ 100% Head and Shoulders
ไหนเสื้องานแฟนมีตเย็นนี้
ซักแล้วจ้า
ยังไม่นับอยู่เลยอะ
ทำไงดีอะ
ลองนี่เลยโอโมพลัสสูตรน้ำโฉมใหม่ที่มี Duo Boost ช่วยลดกลิ่นอับหอมนาน 4 สัปดาห์ มั่นใจสะอาด หอมโฉมใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
เวลาที่จินมีความสุข เขาจะคิดต่อยอดในสิ่งที่ทำ
เติมความสุขด้วยโฟโมสโกโก้มัลติเกรน โกโก้เข้มข้น แคลเซียมสูง วิตามิน B12 สูง
อร่อย ความสุขต่อยอดความสร้างสรรค์ไม่สิ้นสุด Foremost Cocoa Multigrain
เหมือนเดิมๆแต่พิเศษมากกว่าเดิมด้วยวิสกัส Tasty Mix อร่อยจากเนื้อปลา เนื้อไก่แท้ๆ ผักในซอสเกรวี่พร้อมสารอาหารครบถ้วนสมดุลให้เหนียวเพลอเพราะฟินเวอร์กับวิสกัส Tasty Mix
อายุเพิ่ม คอลลาเจนยิ่งลด ช่วยบำรุงให้เหนือกว่าด้วยอาหารผิว 10 ชนิด รู้สึกกระชับ ดูกระจ่างใสขึ้นใน 5 วัน ใหม่ Nivea Super 10 Youth Protect ผสานวิตามินซี 150 เท่า และสารสกัด Golden Fruit ปวดผิวดูอ่อนเยาว์มั่นใจกว่าจาก Nivea
59 บาท บาท บาท
ข้าวร้อนๆ ไก่กรอบๆ เครื่องถึงรส เลือกได้ 2 เมนู อร่อยหนำใจได้ทุกวัน KFC ข้าวไก่กรอบผู้พันแค่ 59 บาท ถึง 6 ธันวาคมนี้
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน 15 นาที โดยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ค่ะกลับมาอยู่ต่อนะคะกับ apoptoday ในช่วงสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะพี่แพรรี่ไพวันค่ะได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับอมรินทร์ทีวีของเรากับ apoptoday ของเรานะคะถึงเรื่องราวความรักที่หลายคนจับตามองถึงความ